สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะคะ ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ แล้วก็น้องอาร์มของเราเอง
ครับผมสวัสดีนะครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
น้องอาร์มนะครับหรือบังแอนเดนเจอรัสนะครับพี่ผมให้ผมแนะนำตัวนิดนึงพี่
<laughs>
เออ
โอเค ขออีกรอบได้ไหมคะ
ครับผมน้องอาร์มนะครับหรือฉายาก็คือบังแอนเดนเจอรัสนะครับคนดีคนเดิมนั่นเอง
เออ
อื
ทำไมต้องแบบ เราต้องแบบแนะนำว่าเป็นน้องอาร์มด้วยใช่ไหมคะ
ม ครับผมน้องอาร์มครับ
มันจะได้ลดความ
น่ารักครับ
dangerous ของเราใช่ไหมคะ
มันดูเหมาะกับหน้าตาครับพี่อะไรพวกนี้
อ๋อ เริ่มเครียดนิดนึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะอัดรายการกระจบไหมนะ
<chuckles>
<laughs>
ครับพี่
เออ เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้ อยู่บ้านไหมคะ ได้ออกไปไหนบ้างไหมคะ
ก็ ออกไปก็เต็มที่ก็ตลาดครับแล้วก็กลับบ้านซื้อของกินกลับบ้านครับ
ค่ะ ไม่ทำกับข้าวทานเองที่บ้านเหรอคะ
อ๋อไม่ค่อยสันทัดเรื่องการทำกับข้าวครับพี่
โอเค เราสันทัดเรื่องไหนเป็นพิเศษคะ
อืมครับผม <coughs> ก็เรื่องกินครับกินเนี่ยน่าจะถนัดกว่าครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ทำไม่ถนัดเราเน้นกิน
<chuckles> ใช่แล้วพี่ได้บอกไปไหนไหมครับ
ค่ะ ได้ออก อ๋อ ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้ก็เก็บตัว เรียกว่าเก็บตัว เหมือนนางงามไหมคะ รู้สึกเหมือนรักเด็ก
อืม
อะไรแบบนี้
<chuckles> อืมรักจริงหรือเปล่าครับพี่ <chuckles> รักจริงหรือเปล่าครับพี่
<laughs> โอเคเหมือนเราเลิก อะไรนะคะ <laughs> รักเด็กแบบตัวเล็กๆอะค่ะ เด็กแบบ
อ๋อครับผม
เออ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเด็กโตนี่ไม่ค่อยรักแล้วค่ะ รักเยอะไม่ได้ค่ะเด็ก
ว่าแย่จัง
<laughs>
อืม
เออ รู้สึกว่าเราจะเริ่มออกทะเลกันไปนิดนึง <chuckles>
ครับผม
โอเค กลับมาค่ะ กลับมา เชื่อว่าวันนี้ค่ะ น้องอาร์มจะมีอะไรมาฝากกับแฟนๆที่เป็นเด็ดๆแน่นอน แต่ว่าก่อนที่เราจะมาพูดหัวข้อในวันนี้นะคะ เราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่รายการกันแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวฟองฟอดคลินิกถามมาต่อไปกันด้วยนะคะ พูดถึงหัวข้อในวันนี้เลยค่ะ วันนี้น้องอาร์มจะมีทริคเคล็ดลับอะไรมาฝากกับแฟนๆรายการของเราคะ
วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับสอนเรียกว่าการสร้างนะครับแล้วก็การใช้ตัว forming tool นะครับ
ค่ะ
ต้องเกริ่นก่อนว่า forming tool คืออะไรนะครับมันคือ
ค่ะ
tool สำหรับ ใช้ในงานปั๊ม
อ่าฮะ
งานปั๊มเนี่ยก็มีหลายแบบมากเลยนะครับว่าปั๊มลงไปเนี่ยจะให้เป็นร่องเป็นรอยอะไร
ค่ะ อ่าฮะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนใช้คำสั่งในการสร้าง tool ตัวนี้ขึ้นมา
โอเค จัดไปค่ะ
โอเค ครับผมงั้นมาดูที่หน้าจอผมเลยนะครับ
ค่ะ
หน้าจอผมผมมีตัวหนึ่งแล้วนะครับ
อือฮึค่ะ
<coughs> เป็นชิ้นงานนี้ อันนี้ผมก็เขียนมาปกติเนาะโดยที่ผมจะเอาไปปั๊มในแผ่นแผ่นหนึ่งแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องสร้างตัวนี้ให้เป็น forming tool ก่อน
ค่ะ
นะครับ วิธีการสร้างนะครับ ก็เข้าคำสั่งข้างบนนี้ครับ search เลยนะครับ forming นะครับ อ๋อ ผิดนะครับ ขออภัยครับ ตื่นเต้น
ค่ะ อ๋อตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ forming tool นะครับนี่ตัวนี้
ค่ะ
อยู่ในหน้าของ sheet metal นะครับ
อะฮะ ค่ะ
ถ้าใครจะหาเองนะครับพอ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บนะ
ขอสำเนียงได้ไหมคะ
<coughs> ขออภัยครับพี่ sheet metal
<chuckles> เออเนี่ยเจ้าของสำเนียงแบบว่าของเรา
<coughs> เดี๋ยวคนก็หาว่าผมเป็นอินเดียอีกนะครับ
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วพี่ตัวแรกนะครับ
ค่ะ
พอเข้าคำสั่งมาเนี่ย มันจะขึ้นเป็น stopping face
อะฮะค่ะ
กับ face remove เนาะ
อืม ค่ะ
stopping face ก็คือ face ที่หยุดนะครับ ก็คือให้ชิ้นงานให้ตัว forming เนี่ยลงไปกดพอดีกับชิ้นผิวชิ้นงาน
อา
ผมเลือกเป็นชิ้นนี้ ผิวนี้นะครับ
ค่ะ
ผิวนี้ แล้วก็ผิวที่ให้มันทะลุเลยนะครับ ผมเลือกเป็นผิวกลมๆตัวนี้
อืม ค่ะ
นะครับ หรือถ้ามีผิวอื่นที่ต้องการให้มันทะลุด้วยเนี่ย ก็สามารถคลิกเพิ่มไปได้นะ ในตัวของ remove นะครับ
อะฮะ
แต่ของผมมีผิวเดียว
อืมค่ะ
หลังจากนั้นนะครับ เรื่องของการ insert point เนี่ย ก็สามารถที่จะ insert เข้าไปเพิ่มเติมได้เนาะ แต่อันนี้ผมใช้ default เลย ติ๊กถูกครับ พอติ๊กถูกแล้วนะครับ ชิ้นงานจะมีสีขึ้นมาให้อยู่ 3 สี อันนี้นะครับ ซึ่งตาผมเนี่ยมันบอกว่าเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
สีฟ้านะครับ
ค่ะ
ผมบางคนก็เถียงกับผมว่าสีเขียวเนาะตัวนี้
อา โอเคแล้วเรามองเห็นเป็นสีเดียวกันนะคะ
นะครับ เรียกว่าสีฟ้านะครับ
โอเคสีฟ้าค่ะ
สีฟ้า สีฟ้านี้นะครับ มันก็จะไปบอกว่าเป็นตัว stopping หรือตัวหยุดกับชิ้นงาน
อะฮะค่ะ
อยู่พอดีกับชิ้นงาน สีเหลืองเนี่ยคือตัวที่มันจะบุ๋มลงไป
อืม อาค่ะ
แล้วผิวสีแดงเนี่ยคือ ผิวที่มันจะทะลุ
อา ค่ะ
นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองไปใช้ให้ดู อันนี้ผมต้องเซฟก่อนเนาะ เซฟก่อนปุ๊บ
อือฮึ ค่ะ
ขนาดผมดูเช็คขนาดนิดนึงครับ 800 กับ 350
อาเป๊ะไหมคะ
เนาะ เป๊ะเป๊ะอยู่ครับ เดี๋ยวผมเขียน part ใหม่ขึ้นมาเลย
ได้ค่ะ
800 800 หรือ 850 นะ
<laughs> <chuckles> ย้อนกลับไปดูดีไหมคะ
นะครับ ดีครับมันจะได้เป๊ะนะครับ
เออ เราต้องการความเป๊ะ
850 จริงๆด้วยนะครับ
นั่นน่ะสิ
<laughs> โอเคครับ850นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมว่า extrude มาเป็น sheet metal
ค่ะ
เนาะหนาสัก 1.5 มิล
อือฮึ
โอเค วิธีการใช้งานครับให้ save part นี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ให้ save part ชิ้นงานเนี้ยเป็น save as
ค่ะ ค่ะ
save as นะครับแล้วเลือกเป็น type เป็น type เนี่ยต้องเลือกเป็นตัวงาน forming นะครับงาน forming
อือฮึ ค่ะ
ขออนุญาตหาสักครู่ครับ
ค่ะ ดูเหมือนมันจะเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเยอะอยู่ครับหลาย type นี่ครับ forming tool ตัวนี้ SLD FTP
อา โอเคค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจะไว้ที่ไหนก็ได้นะครับจะไว้ที่ไหนก็ได้
ค่ะ
ผมจะไว้ที่ ชื่อนี้แล้วกันนะครับ forming tool ตัวนี้เป็นฟองฟอดเนาะ
ค่ะ
เซฟไป ปั๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
อา
มาที่หน้า part ของผม
ค่ะ
วิธีการดึงใช้งานครับ เข้ามาที่ตัว Design Library ตัวนี้จะใช้งานง่ายเนาะเพราะว่าเราสามารถที่จะกด
ค่ะ
add นะครับแล้วก็ add library เข้าไปว่าตัวงาน forming ตัวเมื่อกี้อยู่ตรงไหน
อือฮึ
แล้วมันก็จะปรากฏอยู่ตรงหน้า นี้อันนี้ผมเซฟไว้เองนะครับ
ค่ะ
นี่ก็จะปรากฏอยู่ข้างๆนี้ทางขวามือตัวนี้
อา โอเค
เสร็จแล้วนะครับวิธีการใช้งานง่ายมากครับก็ คลิกซ้ายค้างครับและดึงมา แล้วก็วางได้เลย เท่านี้ครับก็เรียบร้อยแล้ว
อา ค่ะ
แล้วเราก็มาเช็คครับว่า องศาโอเคไหมถ้าองศา
ค่ะ
อยากจะปรับเป็น90ตามแนวงานชิ้นงานของพี่ก็ได้นะครับแต่ผมเขียนมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
เนาะ
อะฮะ
อีกตัวหนึ่งเป็น configuration ถ้ามีนะครับสามารถทำได้แล้วก็
ค่ะ
คลิก link to form ไหมถ้าคลิกไว้นะครับสมมุติว่าไอตัว forming เรามีการปรับเปลี่ยนขนาดเนี่ย
อืม
ตัวชิ้นงานชิ้นนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามด้วย
ค่ะ
โอเคนะครับการระบุตำแหน่งครับคลิกมาที่แท็บ position
อืม โอเค ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับก็ขยับครับ นี่เห็นไหมว่ามันขยับได้มันจะมีลูกจุดลูกศรอยู่ตรงนี้นะครับ
อา ค่ะ
ขยับได้ เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำให้ใช้ร่วมกับตัวของ Sketch คือมันต้องอยู่ตรงกลางเนาะที่ผมเขียนมา
อะฮะ ค่ะ
นะครับ ผมดึงมาไว้ในลักษณะนี้เสร็จปุ๊บ นะครับขออภัยนะครับ ไปใหญ่เลยนะครับ
<chuckles> ชอบตรงนี้ค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ
ไปใหญ่เลยนะครับ
ตอนที่เราทำรายการ
เอาใหม่นะครับเอาใหม่
ค่ะ โอเค
นะครับ
ค่ะ
โอเคปุ๊บ forming วาง
อา
ผมไม่กล้ากด ESC แล้วนะครับแต่มันจะออกกัน
<chuckles>
โอเคเดี๋ยวผมขอเขียนอีกทีนึงนะครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ชึบชึบ
อา
อ่ะโอเคแล้วนะครับเราก็ลากตัวจุดนี้ครับไปวางให้ตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการเนาะ
ค่ะ อะฮะ
นะครับแค่นี้ครับตอนนี้มันพอดีแล้ว
อา
ผมก็ก ดติ๊กถูกได้เลย
ค่ะ
ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเป็นงานลักษณะของงาน forming และที่มีตูดตัวนี้
อา ค่ะ
เป็นร่องนะครับ
อา โอเค
อาจจะคล้ายๆซิงค์พวกซิงค์ล้างจานนะครับอันนี้
ค่ะ
แล้วก็อาจจะก็ใช้คำสั่งอื่นมาเพิ่มเติมได้นะครับเช่นคำสั่งพวก
อือฮึ
fillet
ค่ะ
นะครับ fillet หัวตัวนี้ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้
อืม
นะครับ โอเคครับพี่สำหรับ forming tool ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่ง การใช้งานแหละที่เรานำมาฝากแฟนๆในวันนี้นะคะ ปกติเราได้ใช้งานบ้างไหมคะ
ครับ
ซิงค์ล้างจานแบบนี้ อยู่บ้านทำล้างจานอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ อ๋อไม่มีอยู่แล้วครับพี่ พี่เอาอะไรมาพูดครับเนี่ย
<chuckles>
<laughs>
อ๋อแสดงว่าปกติคือเรามีคนทำให้
โอ้โหของอย่างนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับพี่
เออ ชอบตรงนี้
<laughs>
ชอบความมั่นใจนี้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าพอ ถ่ายรายการเราเสร็จนี่คืองานเข้าหลังบ้านเลยนะคะ
ไม่มีครับล้างจานผมไม่ทำอยู่แล้วครับ
เออ <laughs> คือตาปริบๆมากๆนะคะ
<laughs>
<laughs> โอเค วันนี้นะคะก็ถือว่าน้องอาร์มก็แชร์เคล็ดลับดีๆกันไปแล้วนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครยังมีข้อสงสัยในการ ใช้งาน SolidWorks ต่างๆ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้นะคะ ก็ถามกันมาได้เลย เพราะเราก็พร้อมที่จะตอบคำถามให้กับทุกคนนะคะ เป็นการหยิบยกแหละคำถามเหล่านี้นะคะ มาการทำรายการแบบนี้นั่นเอง
ครับผม
วันนี้ ให้น้องอาร์มบอกเมื่อกี้ตอนเข้ารายการใช่ไหมคะ เรามีการแนะนำตัวไปแล้วเนาะ ก่อนปิดรายการแล้วก็ให้แบบว่าน้องอาร์มอะไร
ครับ
Dangerous Dangerous นะคะ ลาแฟนๆนิดนึงนะคะ
อ๋อถ้างั้นก็ต้องบอกว่าแล้วพบกันใหม่นะครับกับปังแอนเดนเจอรัสสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เออ <chuckles> เออ โอเคค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ
เนี่ยพี่ ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ ต้องไปแล้วจริงๆนะคะ ตามที่น้องอาร์มได้บอกนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ